การชิงไหวชิงพริบของซงจีโยและคิมจองกุกสองสมาชิกคนสำคัญของ Running Man เรียลิตี้โชว์สุดดังของเกาหลีใต้ คือองค์ประกอบสำคัญที่ส่งให้รายการโด่งดังไปทั่วเอเชีย และมีแฟนในเมืองไทยติดตามอย่างล้นหลาม แต่ภาพความสนุกสนานเหล่านี้จะไม่มีให้เห็นอีกต่อไป เมื่อผู้ผลิตรายการประกาศว่าสมาชิกทั้งสองจะไม่กลับมาร่วมรายการในปีหน้า ตามแผนการปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อกระตุ้นเรตติ้งที่ตกต่ำ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สร้างความไม่พอใจให้กับหลายฝ่าย เมื่อมีการเปิดเผยจากตัวแทนของทั้งคู่ ว่าทั้งสองถูกบีบให้ออกจากรายการโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า เอเจนซี่ของซงจีฮโย กล่าวผ่านแถลงการว่าเป็นความจริง ที่นางเอกสาววางแผนคืนวงการการแสดง หลังจาก Running Man เปลี่ยนรูปแบบรายการ แต่การปลดโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า เป็นวิธีบอกลาที่สร้างความผิดหวังให้กับเธออย่างมาก ไม่ต่างจากแถลงการของเอเจนซี่ของคิมจองกุกที่กล่าวว่านักแสดงหนุ่มร่างใหญ่ ทุ่มเทให้กับรายการอย่างเต็มที่ แม้ในวันที่ร่างกายจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อย การถูกปฏิบัติเช่นนี้สร้างความเสียใจแก่เขาอย่างมาก
진짜 무거우실 것 같아요.
아니야, 괜찮아.
การเปิดเผยดังกล่าวเป็นที่วิจารณ์อย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์ หลายคนบอกว่าเป็นความผิดพลาดของผู้ผลิตที่เปลี่ยนตัวสมาชิกผู้เป็นสัญลักษณ์ของรายการ และทีมงาน Running Man ควรรับผิดชอบต่อความนิยมที่ถดถอยมากกว่าโทษนักแสดง ด้านเจมส์คิม เพื่อนสนิทของคิมจองกุก ได้ทวีตข้อความในเชิงโจมตีรายการว่าไม่มีความซื่อสัตย์และเต็มไปด้วยเงื่อนงำ ส่วนคังแกรี่ อดีตสมาชิกที่ออกจากรายการไปก่อนหน้านี้ ได้ลบอินสตาแกรมของตนเอง ภายหลังทราบข่าวว่าซงจีฮโย อดีตเพื่อนหญิงคนสนิทถูกปลดจากรายการกลางอากาศ ความอื้อฉาวครั้งนี้กำลังส่งผลกระทบต่อรายการ เมื่อล่าสุดคังโฮดง พิธีกรแถวหน้าของแดนโสม จึงวางตัวให้มาร่วมรายการ Running Man ในฤดูกาลหน้า ได้บอกปัดข้อเสนอร่วมงาน โดยแถลงการของเอเจนซี่ระบุว่า ข่าวการปลดสองสมาชิกคนสำคัญออกจากรายการ ทำให้คังโฮดงไม่รู้สึกสะดวกใจที่จะร่วมงานด้วย ความเข้าขาของสมาชิกทั้ง เจ็ด ที่อยู่คู่กับรายการมาถึง เจ็ด ปี และการเชิญคนดังในวงการบันเทิงแดนโสมมาร่วมกิจกรรมที่สนุกสนานในรายการอย่างต่อเนื่อง ทำให้ Running Man เป็นรายการที่มียอดผู้ชมจำนวนมาก ช่วงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม เคยทำเรตติ้งเกินร้อยละยี่สิบ แต่การแข่งขันกับรายการคู่แข่ง ทำให้เรตติ้งในปีนี้มีค่าเฉลี่ยเพียงร้อยละหก ทำให้ทีมงานตัดสินใจปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้รายการได้ออกอากาศต่อไป